สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ มโนครับ หนังสือพิมพ์ Thailand Today News ครับ ครับ ก็ วันนี้มี เรื่องมา เล่าให้ท่านผู้ชมฟังครับ เพื่อนๆฟังนะฮะ โอ้ดราม่าครับดราม่าท่านนายกรัฐมนตรี นะครับ กับคุณอุ๊งอิ๊ง ไปที่ประเทศฝรั่งเศสนะฮะ ไปประชุมนู่นประชุมนี่นะ หลายเรื่องฮะ ท่านน่าจะตามข่าวนะ แล้วก็มันมีดราม่าคือท่านนายกเนี่ย <coughs> ท่านก็ใส่ผ้าขาวม้า ผ้าพันคอนะ ลายตาหมากรุกนะ จากกาฬสินธุ์จากกาฬสินธุ์สวยนะผมชอบผมชอบ แล้วก็คุณอุ๊งอิ๊ง นะครับ ก็ใส่ผ้าฝ้ายย้อมครามนะฮะ ย้อมครามอย่างสวยนะฮะ จากจังหวัดสกลนครนะฮะ ท่านก็พยายามจะไปเผยแพร่ สินค้าไทยนะซอฟต์พาวเวอร์นะ ในวงการแฟชั่นของฝรั่งเศสก็ไปคุยกันหลายเรื่องนะผมว่าผมคิดบวกนะว่าเป็นประโยชน์กับประเทศไทยมากนะฮะ เพราะว่าเมืองฝรั่งเศสเนี่ยเป็นประเทศที่ เป็นเจ้าพ่อแห่งแฟชั่นใช่ไหมเรื่องแฟชั่นนู่นนี่นั่นท่านก็ไปคุยเรื่องนู่นเรื่องนี้ผมว่า ได้ผลตอบรับที่ดีนะฮะเพราะว่าห้างสรรพสินค้าใหญ่เนี่ย เขาบอกว่ามีกำลังซื้อจาก คนไทยประมาณร่วม สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ที่เขาพูดมานะว่าโอ้โหคนไทยไปจับจ่ายใช้สอยอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็อนาคตเนี่ยห้างเนี่ยจะเปิดพื้นที่ให้ คนไทยเนี่ยเอาสินค้าไทยพวกแฟชั่นไทยพวกนักออกแบบใหม่ๆไป ไปเปิดตลาดที่นู่นนะผมว่า ผมคิดบวก ว่าท่านนายกไปครั้งนี้ เป็นบวกกับประเทศไทยฮะแล้วก็ หลายเรื่องฮะที่ท่านนำนะเพื่อเผย แพร่สินค้าไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะ แล้วก็มีคนมาแซะผมไม่เข้าใจนะผมไม่เข้าใจมากเลยว่าคนไทยอ่ะทำไม ทำไมถึงชอบสร้างความแตกแยกคนมาแซะ แซะนายกอะนะ อืมผมไม่ได้แก้ตัวแทนท่านหรอกผมว่ามันไม่ยุติธรรมกับท่านนะท่านก็พยายามทำงานนะ มาแซะบอกว่าเฮ้ย เนี่ยผ้าขาวม้าเนี่ยนะ มันเป็นวัฒนธรรมของ พวกชนรากหญ้าคนรากหญ้านะฮะเออ เป็นตำนานของการต่อสู้ เป็นวิถีชีวิต ของแรงงานผู้ใช้แรงงานท้องทุ่งนู่นนี่นะบาบาบา แล้วคุณน่ะ เอาไปใส่กับสูทอย่างเงี้ยมันไม่เข้าท่าเลยมันไม่มีวิสัยทัศน์มันนู่นมันนี่มันก็สารพัดจะด่าจะแซะนะฮะผมไปอ่านแล้วผมปวดตับ ขอบอกโคตรปวดตับเลย จะบอกให้นะเพื่อนผมเคยเห็นฝรั่งนะ ฝรั่ง เอาหวดท่านเห็นไหมหวดของคนอีสานที่นึ่งข้าวเหนียวมาใส่หัว ใส่หัวเป็นเป็นหมวกเลยอ่ะเหมือน ประเทศเวียดนามเขาจะมีงอบใช่ไหมมีงอบที่ว่าสัญลักษณ์ของประเทศเวียดนามมีงอบหมวกใส่นะ ฝรั่งครับเอาหวดของคนอีสานเนี่ยที่นึ่งข้าวมาใส่เป็นหมวก แล้วก็เดินโอ้โหเป็นเป็นที่ฮือฮาครับเพื่อนมันสวยมันแปลกนะมันมันเท่นะผมว่ามันเท่นะแล้วทำไมไม่ไปด่าฝรั่งว่ามึงเฮยอ่ะ มึงโลโซมึงโลเกตล่ะแล้วที่ท่านนายกใส่แค่ผ้าขาวม้าเนี่ยไปไหว้ท่านนะผมว่ามันไม่ยุติธรรมนะครับ นะครับอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะผมเป็นผู้สื่อข่าวนะผมก็พูดพูดตรงไปตรงมาน่ะ ไม่สมควรจะไปแซะท่านเลยมันมันทำให้คนทำงานไม่มีกำลังใจนะฮะเนี่ยขออนุญาตบอกอย่างท่านเคยเห็นที่ประตูน้ำไหมเพื่อน ประตูน้ำเนี่ยท่านผู้ชมเห็นอ่าถุงใหญ่ๆไหมที่เขาใส่เสื้อผ้าถุงลายตาหมักลุกอ่ะลายอย่างเงี้ยนะ ที่ประตูน้ำอ่ะ ท่านไปท่านจะเห็นชินตาฝรั่งเห็นไทยเห็นพวกเราเคยเห็นถุงใหญ่ๆนะ ที่ใส่สินค้านู่นนี่ประตูน้ำท่านรู้ไหมว่า แบรนด์เนมใหญ่ของโลกเนี่ย ผมขออนุญาตพูดเลยหลุยส์วิตตองอ่า เอาไปก๊อปปี้ นะครับเพราะว่าทางประเทศไทยเนี่ยไม่เคยจดลิขสิทธิ์อ่ะอย่างถุงก๊อปแก๊ปนู่นนี่นั่นสวยๆตามหมักลุกนู่นนี่นั่นถุงโชคดีไม่เคยจดลิขสิทธิ์ฝรั่งเอาไปเลียนแบบครับท่านหลุยส์วิตตองครับยี่ห้อใหญ่ของโลกฮะ <coughs> ไปเลียนแบบเป็นกระเป๋ากระเป๋าใหญ่เลย เหมือนเดะเหมือนกระเป๋าที่ประตูน้ำบ้านเรานะเออใบละร้อยเออเต็มที่ใบละร้อยใหญ่ๆนะที่ใส่สินค้าเนี่ย ฝรั่งอ่าขออนุญาตเอ่ยนามเลยอ่า ไป search ดูนะยี่ห้อถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยหลุยส์วิตตองไปทำเป็นแบรนด์เนมเลย ผมว่าแม่ง ก๊อปปี้ไทยอ่ะก๊อปปี้ชัดๆเลยเหมือนเดะเลยผมเอา มันถุงใส่เสื้อผ้าที่ประตูน้ำนี่หว่าไปเดินแฟชั่นบาบาบานู่นนี่นั่นสร้างมูลค่าเพิ่มเป็นแสนแสนล้านล้านนะผมก็ไม่รู้ว่าใบเท่าไหร่นะผมว่าน่าจะแสน up อ่ะนะฮะนี่คือ นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของไทยฮะ เราไม่จดลิขสิทธิ์เฉยๆนะบอกให้แล้วอันนี้ก็มาแซะว่าเอ้ยผ้าขาวม้าตัวนี้มันเป็นสัญลักษณ์ของเขมรแดงเนี่ย เขมรแดงมันจดลิขสิทธิ์เหรอ ผ้าขาวม้ามันไม่เกี่ยวครับเพื่อน ผ้าขาวม้าเนี่ยมันเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านของคนอีสานบ้านเราเนี่ยคนอีสานบ้านผมเนี่ย เขาไม่ได้จดลิขสิทธิ์ ประเทศไหนก็ใช้เหมือนกันน่ะเออเขมรลาวเรือก็ใช้หมดผ้าขาวม้าเนี่ยไม่มีลิขสิทธิ์ เออเพียงแต่ว่ามาจากจังหวัดไหนจังหวัดไหนทำอย่างท่านนายกที่ใส่ไปเนี่ยของกาฬสินธุ์สวยมากนะฮะ ก็ผมก็ เก็บมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแล้วก็เพื่อนๆฟังว่า อย่าด้อยค่า ทุกอย่างที่เป็นสินค้าไทยฮะอย่ามาแซะกันเองมาบั่นทอนกันเองเลยผมเห็นแล้วผมปวดตับอ่ะ เออมีแต่ไปแซะเว้ยไม่มีรสนิยมโลเกตโลโซคิดได้ไงใส่สูทแล้วเอาผ้าขาวม้ามาคล้องคอแม่งบ้านนอกเฮ้ยสารพัดจะว่าท่านไปดูแล้วกันพวก อ่านักรบจิ้มแป้นนะผมขออนุญาตพูดว่าพวกนี้คือนักรบจิ้มแป้นด่าๆและปิดเครื่องนอนไม่สร้างสรรค์ก็เก็บมาเล่าครับชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับอันนี้ก็ ขออนุญาตพูดอ่า ในนามของ สำนักข่าว Thailand Today News นะฮะก็ว่ากันไปแล้วกันนะก็ให้กำลังใจ ท่านนายกนะฮะ มันซอฟต์พาวเวอร์ฮะผมว่าซอฟต์พาวเวอร์ผ้าขาวม้าไทยสินค้าไทยนะ มันต้องไปทั่วโลกเหมือนน้องลิซ่าไปกินมะม่วงที่ เวทีระดับโลกเห็นไหม ดังระดับโลกเลยข้าวเหนียวมะม่วงขายดิบขายดีจนทำไม่ทันนะฮะ โอเคครับผมออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ มโนก Thailand Today News รายงานสวัสดีครับ